วันนี้เราจะมาผ่านด่านใหม่ ด่าน insane ใหม่ของอะไรนะ
Wave Defender Overdrive ซึ่งเราไม่น่าผ่านเลย
เราจะต้องผ่านเว้ย กูเชื่อ
บอสเรายังได้ไม่ถึงไหนเลย โดนตีตายอยู่เลย
มันเป็นเพราะมึงไม่เชื่อหรือเปล่า
มันไม่ใช่เพราะว่ากูไม่เชื่อ แต่กูรู้ความสามารถของตัวเองดี
มึงไม่เชื่อในความสามารถของตัวเอง
มันไม่มีต่างหาก
มึงไร้ความสามารถเหรอวะ
มึงก็ด้วย ลากหัวคม
โอ้โหแม่ง โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
ๆแพ้ทาง ตัวปืนมาเพราะว่ากู
ไม่กูอะโดนมันโคตรแรงเลย
<laughs>
แล้วมึงไม่ล่อมันมาทางนี้แล้ว กูมีท่า skill สุดหล่อเท่เนี่ย มึงจะ โอ้ เออ เออ กูตาย
ตายเลยเหรอ
กูจะตาย กูบอกกูจะตาย
โอ้ยเหี้ย
หลังจากนี้ผมจะตัดไปตอนที่เจอบอสเลยนะครับ
เราเจอบอสแล้วเหรอเนี่ย ว้าว
มาถึงเวลาละ
บอสจะเป็นไงกันนะครับทุกคน
ว้าว
เราอะ
<laughs>
โอ้
โอ้โห เลือด บ้าเนื้อโอ้ โอ้โห
มึงแดดออกมาไกลๆตอนที่มันไปกับพื้นก็ได้นะ มึงโดนท่านั้นมาสองรอบแล้วนะเว้ย
รู้แล้วมึงจะให้กูทำไง
กูหมายถึงมันเป็นท่าที่มันแทบจะหลบไม่ได้
โอ้ โอ้
กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกู
เอาเลย มาดิ จัดการยก
ก็หลบแล้วนะ
จกลบ จกสวย
ตัวเฮียกูโดนรัวๆ เออ เออ ลาก่อนกิน
โอ้ยแม่งอยู่ๆมันฟันสองทีเฉยเลย กูรู้แล้วเว้ยไอ้สีม่วงอะมันคือแดชไปด้วยหลบไปด้วยกูจำความรู้สึกได้แล้ว เดี๋ยวเราตัดไปตอน้ที่มันตอนที่เราสู้กับบอสเลยดีกว่าขี้เกียจถ่าย
โอ
มาโคโนยาโร่
30 เปอร์
มันอยู่ไหนวะโอ้
โอ๊ย เขาไปหาใครโจ๊ก
เอ้า
มันว่าไปหาทุกคนเว้ย
มันจะหาทุกคน
เดี๋ยวเจอ skill นี้แม่ทุกคน
มาดิ
มานาฟลักซ์ ยะ เอ้ยอันนี้ต้องโดดแดด
อย่าอยู่ใกล้กันได้ไหม
แนะนำให้ อย่าอยู่ใกล้กันมากเพราะว่ามันมีท่าทุบพื้น
โอ้ไม่ไง
เฮ้ยกูบล็อกแล้ว กระจอกเอ้ย
เอาดิเอาดิคิมสวยสวยสวย
กูแทงอยู่กูแทงอยู่ กูเก็บ สลูดเลย perfect กูต้องทำไงให้ตัวอีชองกีกว่าเดิมวะ
อะไรวะ
กูเกลียดท่ามันว่ะไอ้ท่าลำแสงพิฆาตดวงตาน่ะ
คิดว่ามันจะว่าไปข้างบนอีกหรือเปล่า
มีอาวุธไหนที่มันล็อกแบบยิงล็อกตัวไหม
ก็หองงงๆไง
หอกเลยกูต้องใช้หอกเออ
โอ้ โอ้แม่งตีทะลุนี่กูเลย
อืม ใช้อะไรดีวะ ใครอยากได้ healer มั่ง
เออ เกมการ
ใช่ไหมเกมกระจอก
อะไรไม่ เอา โอ้ไม่เข้าใจละ
เริ่มเข้าใจว่ะ
มีอาวุธไหนที่กูไปใช้แล้วมันจะมีประโยชน์ต่อสังคมมั่งวะ นอกจากไอ้หอกอะ
น่าจะเป็นอาวุธสายฮิวนะกูคิดว่า
อยากได้คาถาฮิวไหมกูจะเอาคาถาฮิวไป เดี๋ยวกูฮิวแล้วก็ทำ damage นิดนึง
เออประมาณนั้นแหละโอ้ มันอยู่ไหนวะ
ทำไมกู target ไอ้คิมไม่ได้
เร็ว โอ้โหแม่งมันมีแกมันกูเกลียดดีเลยมันว่ะ โอ้โห โอ้โห นี่นะกูเหม่อลอยแป๊บนึง
กูหลบได้
อย่ายุ่งกับหมอ
กูบล็อกแล้ว เป็นอะไรกับหมอวะ
กูรับกูรับกูรับ
กูฮิวโจ๊กแป๊บนึง
อยู่เลย
กูบล็อกแล้ว ทำไมกูบล็อกแล้วมันกด หลบไม่มันไม่ เกมมันอยู่ไกลระยะกูเกินไปกูฮิวไม่ได้
โอ้
กูบล็อกแล้วกูจำได้
ไม่ ไอสารชั่ว
เกมปิดเจีย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มัน
โอ้โหกูตาย
เดี๋ยวกูไปเอาหอกใบคิมมาก็ได้
โอ้โหโอ้โหกูตาย เกิล กูลืมกดอัด แม่งไงกูลืมกดอัด ไม่ มึงก็ไม่บอกอะไรกูเลยกูบอกให้เตือนกูด้วยเดี๋ยวกูลืมกดอัด
ก็เริ่มเตือน
เออ
เฮ้ยรอบสองแล้วนะที่ลืมกดอัดเนี่ย
มาดิ นี่นะวะ
เลยจะเด่นไอ
ไม่ได้
อะไรไปเดี๋ยววะ
กู
แล้วกูบล็อกได้แล้วโจ๊ก
โอเบเทโท
เอาเจนี่ นี่กะ
โอ้โหแม่งเลย ระวังมันจะใช้ท่าระเบิดทุกคน
ทำคอมโบใส่กู
โอ้ยแทงแทงแทง
ถอย
กูใช้มานาอินฟลักอยู่
โอ้ย
ไปไหนวะ กูบล็อกแล้วเมื่อกี้กูจำได้
Thank you.
ไปละ มันกระโดดยังวะ
ไม่น่าจะโดนเองได้ไหมช้า
โอ้โหแม่งเลยโดนทุกดอก
กูจะตามตรงเนี้ย เลือกเลยจึงนึ่งอ่ะ กูบล็อกแล้ว
ระวัง
เอ็มตัวกูมันไล่ประโยชน์
โอ้โห
กูฆ่าเอ้ยกูทำ damage มันได้นิดเดียวเอง
ยังไม่ได้ทำ damage มันได้ซ้ำเว้ย
กูทำแล้ว skill G กูอะ skill ลูกบอลกลมอะกูทำได้แค่นั้นแหละ
โอ้ยกูคิดว่ามันแทงกู โอ้โห เฮ้ยแล้วตัวอะไรมันกัดตากูเนี่ยไอ้ควยเฟสสอง
ไอ้โจ๊ก ข้าวยังเหมือนเดิมแต่ มันลำก็เน็ต
โจกไอ้ท่านั่นแหละท่านั่นแหละระวังระวัง ไม่
โจ๊ก
แกฆ่าเพื่อนฉัน
แดนบัต
ว้าว
เช่ มันน่ะ
อัดคลิปยัง
กดอ่านแล้ว นี่ไหนวะ โอ้ โอ้กูโดนสาปมาแล้วโอ้ยัง
อุ้ยแรงใช้ได้นะ
โอ้โห
คิมหนีคิม โอ้มันอยู่ด้านล่างอ่ะกูไม่รู้
ไม่โดดขึ้นอ่ะ
กูลากมันลงเมื่อกี้
อะไรวะ
โชคดีทุกคน เอารอกูลบกูดาวแบบ ไอ้กูบล็อกแล้วมันกูบล็อกไม่ติด เตรียมโดด
เอ้ยอย่ามาทางกูคิดโจ๊ก
โอ้
โอ้โหไม่
กูทำ damage ได้ถึงแค่ครึ่งนึงอ่ะแล้วกูก็โดนมันลำตายอ่ะ
เอางี้เลยเหรอ่ะ
เป็นเนาะ
โจ๊กมาล้ำแล้วโจ๊กมาล้ำแล้ว
กูลำใส่มันมันลำใส่กูคืนฮะ แล้วแม่งลำไทยเก๊กใส่กูอ่ะ เข้มเวอร์
แม่งเล็บแดนเนี่ยพูดเป็นเจสตีนเสียเลยสัตว์
ต้องแดด
โอ้
แดนซ์
โอ้ อะไรวะ โอ้
เออ
เฮ้ยกูเลยเหรอโอ้
กูบอกแล้วเมื่อกี้กูจำได้
กูแหลก
โอ้ไม่เงย
พุ่งรอบแรก พุ่งรอบสอง กระโดดไปแตะ
ไปหนึ่งนะกูขอใช้สมาธิก่อน อย่ามาอยู่ใกล้กู
มึงหา คุย
เอ้ยกูโดนสองรอบแล้วนะ
กากอ่ะเกม
เอ้า โอ้ นี่ไหนวะ
กูต้องไปหารถใหม่มาเล่นนะวะ
เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
กูต้องทำไงกูถึงจะสู้ไอ้บอสนี่ได้ วองหอกมาปลาใส่มันได้ไหม
ไปหาอย่างอื่นบ้างไหม
เฮ้ยกูเบอร์โอ้โห
เราไปหาทำอย่างอื่นบ้างไหม
ทำอะไร
เปลี่ยนกงเปลี่ยนเกมเปลี่ยนวงเปลี่ยนแมปเลือกกันไหน
กูอยากได้ของนะ
จะฆ่ามันก่อน
ถ้ามันได้รอบแรกรอบเดียวอ่ะ จะเป็นไทยมากเลยเว้ย
จะข้ามไม่ได้ไหมจะได้เป็นปัญหา
เกรดอาร์เมอร์ เมจแฮท
โอ้กูเออ
นาแพ็ก เวอร์ซัสแมจิกแบนแกเลตมัชรูมบอกมามันไม่อยาก
โอ้โหแม่งกูจะแตก
หาวะ
นู่น
นู่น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 
ลงตัวเขาว่าทุกคน
อะไรวะ โอ้โหแล้วกูโดน damage กูยังไม่เห็น pattern มันเลย เออแล้วกูกันได้หมดไง
ไหนอะบอสพี่เห็น
โอ้ มึงเห็นไหม กูแม่งสโนว์เว้ย เอาแล้วแม่งแหลกเสือกเล่นได้เฉยเลย มาเถอะ
เอ้ยลืมดู
จัดการ
โอ้ยใคร บล็อกไม่ได้โทรศัพท์กระจอก ไม่นะโจ๊ก
ไม่อ่านท้าย เออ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 
เข้ามา อะไรวะมันแหลกจนมันตีกูไม่โดนเนี่ยตอนเนี้ย
เออจริงเห็นมันตีคิมไม่โดน
โอ้โอ้โอ้
โดนแล้ว
เอ้า ไอ้มันเดินนิ่งไปแล้วเนี่ย
เห็นในคิมบัฟได้
โอ้
กูเห็นมึง
โอ้ กูยังมองไม่เห็น pattern มันเลย
เขาก็ใส่ดูเดือด มันบล็อกได้ไงวะ
มาดิ
เฮ้ยไปสอง
โอ้โหโอ้ เกม